สวัสดีครับผมต๋อมแมนยูนะครับวันนี้มีสาระน่ารู้เกี่ยวกับปลากัดนะครับก็คือวิธีการให้ลูกน้ำสำหรับตัวผมเองนะครับที่ใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ พอดีมีน้องๆแล้วก็สมาชิกสอบถามเข้ามาเยอะเลยเกี่ยวกับการให้ลูกน้ำนะครับว่าพี่ต๋อมให้เช้าหรือให้เย็นนะครับและให้ในปริมาณเท่าไหร่วันนี้ผมจะมาชี้แจงให้ฟังนะครับการให้ลูกน้ำของผมมาแบ่งเป็น2ช่วงนะครับ แบ่งเป็น2ช่วงนะช่วงแรกก็คือ 3-4 วันแรกเนี่ยผมจะเลี้ยงหนักคือผมเลี้ยงบนน้ำ ช่วงเนี้ยผมจะให้ลูกน้ำตอนเช้านะครับหลังจากที่ผมวนน้ำเสร็จ ผมจะให้ลูกน้ำให้ทีละตัว2ตัวแต่ผมจะให้จนกว่าปลาจะอิ่มนึกภาพออกไหมคือให้ปลากินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยจนตัวสุดท้ายที่ปลามันไม่กินกินแล้วอ้วนกินหรือใส่ลงไปแล้วปลามันไม่สนใจเนี่ยคือผมจะตักออกแปลว่ามันอิ่มแล้ว และปลาแต่ละตัวที่เราเลี้ยงมันกินไม่เท่ากันนะครับปลามันมีตัวเล็กตัวใหญ่บางตัวกินบางตัวตัวเล็กกินเยอะตัวใหญ่กินน้อยก็มีนะ มันจึงกะปริมาณไม่ได้ผมเลยเลือกวิธีอย่างนี้ก็คือให้จนกว่าปลามันจะไม่กินนี่คือช่วง 3-4 วันแรกนะครับคือช่วงที่ปลามันต้องใช้พลังงานในการ ฝึกเยอะนะครับก็เลยต้องให้กินเยอะหน่อยนะครับ ส่วนในช่วงที่2นะครับช่วงที่2ของการให้ลูกน้ำเนี่ยจะเป็นช่วงแล้วประมาณวันพฤหัสถึงก่อนกัดก็คือวันอาทิตย์ ช่วงนี้ผมก็จะเปลี่ยนการให้ลูกน้ำละเพราะช่วงนี้ผมจะไม่ได้เลี้ยงหนักนะครับมันจะเป็นการเปิดพองเล่นจี้ แต่งผิวแต่งดุนะครับปลาจะไม่ได้ใช้พลังงานเยอะ และช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ ผมจะลดปริมาณลูกน้ำลงนะครับ ผมจะเลือกให้ 7-10 ตัว 7-10 ตัวนะครับ ดู อาการปลาก็คือดูลักษณะรูปร่างดูท้องปลาว่าปลากินแล้วท้องบวมไหมท้องอืดไหมเพราะผมป้องกันว่าปลามันจะไม่ย่อยนะครับไม่ใช่เราเลี้ยงมาอย่างดีเลย 3-4 วันแรกพอ อีก 3-4 วันท้ายเราก็ให้อาหารปริมาณเท่าเดิมเผื่อปลามันไม่ย่อยแล้วลำบากท้องบวมท้องอืดแต่ยุ่งเลย ฉะนั้นนะครับ การให้ลูกน้ำในช่วงที่2เนี่ยคือผมจะเน้นมากเลยแต่ลูกน้ำต้องมีตัวที่ค่อนข้างใหญ่นะเพราะผมใช้ลูกน้ำส้วมนะครับซึ่งตัวค่อนข้างใหญ่แล้วก็ต้องเน้นความสะอาดนะครับ ผมมีความกังวลมากว่ากลัวปลามันจะไม่ย่อยแล้วท้องอืด นะครับก็คือผมให้อย่างเงี้ยแหละ 7-10 ตัวนะครับให้แล้วก็ดู กินเสร็จปิดผ้าคลุมนอนยาวเลยผมให้ช่วงเช้านะ และผมจะให้นะครับในช่วงที่ฝึกที่ฝึกวนน้ำเนี่ยผมจะให้หลังจากที่ผมวนน้ำเสร็จ ไปแล้วประมาณ15นาทีนะครับคือให้ปลามันหายหอบหายเหนื่อย แล้วมันถึงจะกินลูกน้ำนะครับ นะถ้าเราให้ตอนมันเหนื่อยๆสังเกตเลยว่าปลาจะไม่กินเพราะมันช่วงมันยังเหนื่อยอยู่นะครับ นี่ก็เป็นการให้ลูกน้ำของผมนะฮะที่ผมปฏิบัติใช้อยู่นะครับผมไม่รู้ว่าท่านอื่น เซียนท่านอื่นเขาให้เช้าให้เย็นหรือให้ยังไง อันนั้นก็เป็นเทคนิคของแต่ละคนแต่นี่คือเทคนิค และสิ่งที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับ น้องๆสมาชิกที่สอบถามเข้ามาวันนี้น่าจะเคลียร์นะ ที่ผม เอามาชี้แจงตรงนี้นะครับถ้าฟังจนละเอียดแล้วน่าจะเคลียร์ เดี๋ยวยังไงถ้าว่างๆนะครับผมจะมาแนะนำนะทำคลิปดีๆ เอามาเสนอเป็นสาระให้น้องๆมือใหม่เนาะได้รับรู้รับฟังกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับฝากติดตามด้วยผมไม่ค่อยมีเวลาที่จะเข้ามาทำคลิปใน YouTube เท่าไหร่นะครับแต่จากนี้จะพยายามนะครับจะเรียบเรียงสาระดีๆ หรืออาจจะเป็น สิ่งที่ทุกคนอยากรู้ก็แล้วกันนะฝากคอมเมนต์กันเข้ามาอยากรู้อะไรอยากทราบอะไร อันไหนที่เป็นสิ่งที่ทุกคนอยากรู้ที่สุดผมจะเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ทุกสิ่งผมจะปฏิบัติเองก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ